สวัสดีชาวพฤษภค่ะดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะ คุณได้เจ็ดเหรียญกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็นหกดาบขึ้นมากลับหัวเหมือนกันนะคะ ระมัดระวังอารมณ์นิดนึงนะคะ วันนี้มีโอกาสจะขัดแย้งกัน แล้วก็อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าหมดความอดทนได้นะคะ กับคู่ของเรา ตัวเขาเองก็มีความรู้สึกท้อถอยเหมือนกันนะคะ อาจจะมีการถอยไปก้าวหนึ่งหรือว่ารู้สึกไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ไม่อยากไปต่อนะคะ หรืออาจจะมีความรู้สึกท้อแท้ว่าคงไปต่อไม่ได้นะ ดังนั้นถ้าไม่อยากจะเลิกกันจริงๆนะคะ อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบนะคะ ความขัดแย้งในวันนี้ทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ต้องมีความอดทนอดกลั้นนะคะ อย่างไรก็ตามได้พลังงานนะคะ you deserve love แล้วก็ success ถ้าคุณยังอะลุ่มอล่วยกันนะคะ ยังไปต่อเนี่ยก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ uh, you deserve love ก็หมายถึงว่าถึงแม้จะมีข้อขัดแย้ง หรือว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดทำผิดนะคะ ต่ออีกฝ่ายหนึ่งแต่ก็ยังมีความเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกันอยู่นะคะ ที่จะรักกันต่อไปนะคะ คือไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดที่ต้องเลิกกันนะ